ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติตลอดเวลากว่าเจ็ดล้านปีนั้นบัดนี้ใกล้ถึงกาลอวสาน
บัดนี้การประชุมของเหล่าทวยเทพทั้งมวลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มนุษยชาตินั้นควรที่จะละเว้นไว้ให้ดำรงอยู่ต่อไปอีกสักล้านปีหรือไม่ หรือว่า
โปรดรอสักเดียวค่ะ การที่มนุษย์นั้นคู่ควรที่จะดำรงตำแหน่งอยู่ต่อไปหรือไม่นั้น เหล่าเทพเจ้าควรมอบโอกาสที่จะให้พวกเขาได้รับการทดสอบสักครั้งโดยการมอบสิทธิ์ให้พวกเขาพิสูจน์ค่ะ
ทดสอบเหรอ
ท่านพี่ทำอะไรลงไปเหรอคะโดยไม่ควรเข้าไปขัดพวกเทพเจ้านะคะ
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างเทพเจ้าและมนุษยชาติ Ragnarok การประลองของเทพเจ้าและมนุษยชาติ แบบตัวต่อตัว
เทพเจ้าและมนุษย์ ฝ่ายใดกันที่จะพ่ายแพ้หรือก็คือการชี้ชะตาระหว่างทวยเทพและวิญญาณของเหล่าวีรชน
ไม่ได้พบเจ้ามานานเลยนะ เทพเจ้าแห่งสายฟ้าเอ๋ย
ตัวเจ้านั้นดีเกินกว่าที่จะปล่อยพวกมนุษย์เอาไว้
เหล่ามนุษย์ก็ควรมีโอกาสบ้างสักครั้งที่จะได้เอาคืนเหล่าเทพเจ้า
ในที่สุดข้าก็หาพบแล้วผู้ที่คู่ควรแก่ข้าจะต่อสู้ด้วย
It's a party time.